โดนผมวะ โดนผมวะ ผมว่าน่าจะมีสัก 4-5 โลได้ครับตัวนี้ ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย ดูดิ ดูครับ โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง เดี๋ยวผมเทียบความยาวให้ดูครับดูศอกผมเนี่ย ถึงนี่เองครับ โอ้ ใหญ่จริง พอดี ได้คันใหม่มาลองนะครับ ได้คันใหม่มาลองพอดี อยากจะงัดตัวใหญ่ๆว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียวก็ใช้ได้ครับเมื่อกี้แล้วคันโกงเลย ไอ้ลายครับ นี่ น่าจะ ถึง2เปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจครับ ไอ้ลาย คันนี้นะครับ งัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ นี่ครับไซส์สวยเลยตัวนี้ มาขนาดนี้ อยู่เปล่าวะ อยู่เปล่า คันนี้ <laughs> งัดกระเด็น ไซส์ก็โอเคเลยไม่ได้เล็กนะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับนี่ คันนี้เลยเนี่ย กระเด็นกระดอน นั่นไง โอ้โหหลุด ขอครับ นี่ ไซส์ก็พอได้ครับ นี่ครับ งัดกระเด็นคันนี้ <laughs> ไซส์ปลาก็เนี่ยครับไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะครับเนี่ย <laughs> มาไกลเลยอะ <laughs> โอ้ย นี่ครับ ไซส์นี้ทุลักทุเลหน่อยนึงนะครับ <laughs> นี่ครับไซส์นี้ กำลัง โอ้ยเดี๋ยวหลุดพอดีสวัสดีครับสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วไปยังไงบ้างเอ่ย วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ คันที่ผมใช้นะครับนี่ มีหลายคนถามกันมานะครับว่าผมใช้คันอะไร คันนี้เป็นคันบิวเอานะครับไม่ได้เป็นคันสำเร็จมาจากท้องตลาดนะครับ เวทนี้รู้สึกว่าจะ87ไม่เต็มดีนะครับผมว่ามันค่อนข้างอ่อนนะ ส่วนความยาวอยู่ที่6 ฟุต 5นะครับ สำหรับคันนี้ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับผมลองใช้มาพักใหญ่แล้ว ส่วนคนที่บิวให้ผมนี่ก็คือน้าต้อมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อ น้าต้อมได้เลยนะครับ ส่วน ราคามันมีหลายราคานะครับอยู่ที่ เราเลือกแบงค์เราเลือกไกด์นะครับถ้าไกด์แพงมันราคาก็จะสูง ถ้าไกด์ถูกราคามันก็จะต่ำลงมานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับงัดกระเด็นกระดอน <laughs> คันนี้ ส่วน สายนะครับ สายกับสายหน้านะครับผมใช้เป็นของฟิชชิงนะครับ ผมใช้เป็นคู่นี้เลย เอาสาย PE ก่อนนะครับ สาย PE ผมใช้เป็น PE 3นะครับ เพราะว่าสายค่อนข้างจะเส้นเล็กนะครับ ข้างในเขาก็จะเป็นม้วนสีเขียวอย่างนี้ครับ ม้วนสีเขียวแบบนี้ PE 3นะครับผมใช้เป็น PE 3เพราะว่าสายค่อนข้างเส้นเล็ก เพราะผมมัน สายงัดด้วย <laughs> ไม่ใช่สายหวานนะครับ ก็เลยต้องเป็น PE 3นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับวัดป่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคา อยู่ที่150 บาท100 เมตร150 บาทนะครับ ราคาไม่ได้แรงนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับส่วน ช็อคนะครับเป็นฟลูโรคาร์บอนของฟิชชิงเช่นกันนะครับ ผมใช้เป็น40 ปอนด์นะ นี่ครับ ส่วนกิฟผมใช้เป็นล็อกสแนปเบอร์ 1นะครับ อุปกรณ์เซตนี้เลยที่ผมใช้ คัน รอก สาย รอกเป็น Daiwa Alpha SV นะครับ รอกสายกิฟ สายหน้า ทุกอย่างที่พูดมาซื้อมาใช้นะครับ <laughs> ก็เห็นว่ามันโอเคอะครับ ก็เลยแนะนำแล้วก็มีคนถามว่าผมใช้คันอะไร ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อน้าต้อมได้เลย น้าต้อมเป็นคนบิวให้ผมมาหลายคันแล้ว ส่วนเนี้ยได้คันนี้มาใหม่ล่าสุด ก็เลยลองไปพักใหญ่แล้วครับ หลายเดือนเหมือนกันนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เลยมาแนะนำ โอเค ผมต้องกลับไปหาตกปลาแล้วครับ ไปหาผลงานกันครับ สวัสดีครับ